แข้งบาห์เรนโวไม่กลัวเกมรุกไทย ลั่นขอทะลุน็อกเอาท์ในรอบ สิบห้า ปี วาลีด อัล ฮายาม กองหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของทีมชาติบาห์เรน ไม่แสดงความกังวลหรือหวั่นใจกับเกมรุกของไทย มั่นใจเต็มที่จองตั๋วพาทีมเข้ารอบน็อกเอาท์ในรอบ สิบห้า ปี ความเคลื่อนไหวก่อนเกมเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า ในเกมที่ สอง ของกลุ่ม เอ ทีมชาติไทยจะเจอกับทีมชาติบาห์เรน ล่าสุดในช่วงบ่ายเวลา สิบสี่นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นทีมชาติบาห์เรนได้ลงสนามฝึกซ้อมมื้อสุดท้ายที่สนามอัลมัคตูมสเตเดียมนครดูไบ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ โดยในช่วงเวลาแถลงข่าว วาลีด อัล ฮายาม กองหลังทีมชาติบาห์เรนได้เปิดเผยถึงความพร้อมก่อนจะเจอกับทีมชาติไทยว่า ตนเองเสียดายในเกมแรกที่มีโอกาสชนะเจ้าภาพ ทำให้เกมนี้ต้องหวังชนะมากเป็นพิเศษ ส่วนตัวไม่รู้สึกกดดันอะไรกับการรับมือเกมรุกของทีมชาติไทย หวังว่าจะเก็บชัยชนะในเกมนี้และลุ้นเข้ารอบน็อกเอาท์ในรอบ สิบห้า ปีให้ได้ ทั้งนี้สถิติของบาห์เรนไม่ดีนักกับเอเชียนคัพ โดยพวกเขาตกรอบแรก สาม ครั้งล่าสุด ย้อนกลับไปครั้งสุดท้ายที่ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้ นั่นก็คือปี สองพันสี่ ที่ประเทศจีนเป็นเจ้าภาพเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว โดยบาห์เรนคว้าอันดับที่ สี่ ในครั้งนั้นมาครองด้วย